นายกคนใหม่ของญี่ปุ่นนะครับ คุณซานาเอะทาคาอิจินะครับ ได้ขึ้นมากล่าวถึงความมั่นคง อยากเพิ่มงบกลาโหม อยากที่จะเข้มงวดกับจีนให้มากขึ้น แล้วก็แสดงท่าทีที่ท้าทายจีนอย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะประเด็นไต้หวัน วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ในสภาเนี่ยทาคาอิจิพูดว่าถ้าจีนโจมตีไต้หวัน แล้วมีการใช้กำลังเรือรบ นั่นอาจจะกลายเป็นสถานการณ์ที่คุกคามการอยู่รอดของญี่ปุ่น เธออาจจะหมายถึงสิทธิการป้องกันร่วม ทันใดนั้นเองครับจีนก็เริ่มตอบโต้ทางการทูตอย่างรุนแรง เรียกเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นเข้าเจรจา แล้วก็ประณามถ้อยคำของทาคาอิจิ ต่อมาในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ กงสุลใหญ่ของจีนณนครโอซาก้า ชื่อว่าเสวียเจี้ยน โพสต์ข้อความอย่างรุนแรงลงบน X นะครับ บอกว่าเราจะตัดคอที่สกปรกนั้นโดยไม่ลังเลเลย มันเหมือนเป็นการขู่ญี่ปุ่นนะฮะ ญี่ปุ่นประท้วงทันทีแล้วก็บอกว่าการใช้ถ้อยคำแบบนี้มันไม่เหมาะสม แล้วก็เรียกร้องให้ลบโพสต์ดังกล่าวไป วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน จีนประกาศอย่างเป็นทางการว่าการที่ทาคาอิจิเนี่ยไม่ยอมถอนคำพูดหรือทำตัวแบบนี้ต้องยอมรับผลที่จะตามมา มีการประเมินว่าความสัมพันธ์ของจีนกับญี่ปุ่นอาจจะตึงเครียดขึ้น ถ้ามีสถานการณ์ไต้หวันจริง เพราะจุดยืนของญี่ปุ่นนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมมาก วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน กระทรวงกลาโหมจีนตอบโต้โดยบอกว่าญี่ปุ่นจะพ่ายแพ้ราบคาบ หากเข้าแทรกแซงไต้หวัน เป็นการโต้ตอบคำพูดของทาคาอิจิอย่างแรง จีนยื่นหนังสือให้ญี่ปุ่นรับผิดชอบในสิ่งที่เธอกล่าว เป็นการเล่นการทูตข่มขวัญด้วยวาทกรรมทางทหารและการเมือง ย้อนกลับไปในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ทาคาอิจิกับสีจิ้นผิงเนี่ยได้พบกันครั้งแรก หลังจากที่เธอได้เป็นนายกในงานเอเปกที่เกาหลีใต้ แม้จะพบกันนะครับ แต่จีนก็ไม่ได้แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการ แสดงว่าอาจจะมีความระมัดระวัง อาจจะไม่ไว้ใจนโยบายความมั่นคงของญี่ปุ่นของนายกคนนี้ จนถึงวันนี้นะครับ ความสัมพันธ์ของญี่ปุ่นกับจีนนี่ก็เป็นในลักษณะแลกเปลี่ยนถ้อยคำรุนแรง และกดดันทางการทูต ญี่ปุ่นยืนยันเรื่องจุดยืนไต้หวันนะครับ แต่ก็บอกว่าจะระมัดระวังในคำพูดให้มากขึ้น ก็คือญี่ปุ่นก็ไม่ได้ต้องการที่จะรบหรือเผชิญหน้ากับจีนนั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดวิกฤตในเรื่องของญี่ปุ่นจีนไต้หวันเนี่ย ผมว่าไทยนี่น่าจะเข้าสู่ช่วงยากลำบากที่สุดเลยนะฮะ เพราะว่าญี่ปุ่นนี่ก็เป็นพันธมิตรมายาวนาน เรียกว่าเป็นมหามิตรของไทยเลยก็ว่าได้ และถ้าญี่ปุ่นเลือกที่จะสู้กับจีนจริงๆ โอ้โห งานงอกเลย ไทยอาจจะต้องพบจุดเปลี่ยนบางอย่างเลย